พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ว้าย มาเป็นจังซี สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ พี่น้องป้าดาพามาเอาปลาข่อนนี้แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็สิแม่นหาปลาข่อนเนาะค่ะเนาะ หากินตามฤดูกาลค่ะ <laughs> แดดแอมแจ่มค่ะ บ่ไกลบ้านค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ เอาไปลุยน้ำปลาดาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะ พี่น้องปลาข่อนน้ำกัน ปลาข่อนปลาข่อน ค่ะโอ้ย นี่บ่ใส่ถุงมือหรอกค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือจับปลาบ่ได้ เป็นหน่อย ปลาหน่อยโอ้ยได้ค่ะ กล้องเข้าตา ตากล้องเข้าตา โอ้ย หอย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  ตาข่อย นี่หมองดีเลยตา เข็งหน่อย เข็งหน่อยเข็งหน่อย เข็งหน่อย นะ <laughs> ปลากระเดิด เป็นตัวหน่อยตัวนิด
ปลาคอ
ปลาคอพาดเห็น เนี่ย เข็งหน่อยปลากระเดิดหน่อยหลาย พี่น้อง ปลาข่อนปลาข่อน หลายอีหลีเด้ค่ะ ขอตัวงามๆก็มี ค่ะพอได้กินได้ยาค่ะพี่น้อง น้องปลาคอ จับพี่น้องจับพี่น้อง นี่ไปใส่เสีย ตัวเบลอเลย ไปใส่เสีย แล้วน้ำสีแล้วครับพี่น้อง พี่น้องคะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาหลายแท้ โอ้ยปวดมาพ่อแท้พี่น้อง ระเบิง ปลาข่อนค่ะ คุณ นี่ตาทีแห้งหลาย อู้จังเสียไปหมดนี่ นี่ค่ะน้ำขังกันแท้ไปผุนผุนแม่นมืดเลยน้ำแห้งพอดี โอ้ ตาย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  มันหลายแท้ป้าดาจะไปหมดบนนี่ทั้งแค่นี้หนึ่ง โอ้ย ไปไปไปพี่น้อง จับจับจับ ปลาคอก็มีบางนอนจุ่มโอ้ <laughs> ไปลุยค่ะ โอ้ยตายตายตาย เพิ่งเลยค่ะ ขึ้นมา โอ้ย ยังจะเอาเมียบ้านเมิดนี่ มาหลายโพดหลายโพดเลยพี่น้อง ค่ะมา เอาปลาขอนน้ำปลาดาพี่น้องจ้า โอ้ยตา ตาบ่เป็นตาแล้วบัดนี้ ปลาเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่ อ้าวพี่น้อง ไอ้ปลาดุกปลาคอ โอ้เกือบสิมาบ่ทันนี่ จะมาอยู่อย่างในป่าหญ้า มันปลาอาจจะไปหมด ปลาค่อน้อยแม่พี่น้องหลายคัก นะ ปลาตัวงามเลยค่ะ เดี๋ยวสิเอาเมือบ้านได้นี่ บ่แม่นไกลๆ เด้อค่ะพี่น้อง นี่น่ะ กอบเอา <laughs> เข้าไปแล้วปลาค่อ พู้นน่ะ นี่ มันเขาอยู่ในป่าหญ้า อันนั้นบ่ได้เอารถมาเลยนะคะพี่น้อง ย่างมาซื่อๆ นี่แหละ ก็สินำก้นงัวเนาะ งัวสิออกลูก ไปหาปลาข่อนซอย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย เข็งแม่บักงามเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง มันเข้ามาอยู่หยังในป่าหญ้านี่ อย่าออกมา โอ้ จับปลาไปอยู่ โอ้โห เขาไปไหนกันนั่น คักบ่พี่น้อง เบิ่งเลย โอ้ย ปลา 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 ปลาเข็งใหญ่ โอ้ หยุด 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 จะเข้าตา โอ้ย พี่น้อง แม่ปลาเข็ง น่ะ นอนเต็มอยู่ โอ้ ตาย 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 มันสิเอาเมียได้ หลายอีหลีอีหลอเด้ พี่น้องเอ้ย ลงไปนำเหง้าเฟียง ปลาเข็ง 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 ปลาค่อค่ะ โอ้ย ตาเอ้ยตา เอ้ย มันหลายค่ะพี่น้อง เอ้ย อู้ ทำไมตัวสวยๆ โอ้ย เข้าตาพี่น้อง ลุยต่อ ลุยต่อจ้า ปลาค่อน้อย แดดกะแดดโพด โอ้ อย่า กองอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แดด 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 เต็มไปแล้ว เต็มไปแล้ว ปลาค่อน้อยหลายคัก โอ้พี่ โอ้ย ตาย ปลาค่อนี่ค่ะ หลายอีหลีเด้พี่น้อง เอา ออกมาเฮ็ดหยังอีก เอา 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 ทุลักทุเลเหลือเกิน <laughs> เนี่ย เอาเท่านี้ เท่านี้ก็เต้นนี้ ทุลักทุเลเหลือเกิน ปลาข่อน ปลาข่อน พี่ค่ะ ปลาคอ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  โอ้ เต็มนี้เด้อ โอ้ เอาผู้เดียวพี่น้องบ่มีไผญาติ <laughs> บ่มีคนญาติ มันสิยาวเนาะค่ะเนาะ กระดาษเลย เดี๋ยวเป็นสองคลิปเอานะคะ โอ้ยนอนอนอ ตัวดินแห้งแท้เนาะ ปลาคอ ตัวสวยงามๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วค่ะ <laughs> ได้หลายแล้วค่ะ อันนี้เป็นปลาคอค่ะพี่น้อง ประมาณเกือบ2 โลค่ะอยู่นี่ เต็มถังเลย <laughs> มันหนักอะถังมันเป็นถังน้อยๆนะคะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ มันเอาบ้านนี่เมิดค่ะพี่น้อง มันสียาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าค่ะ โอ้หมานจุมือค่ะพี่น้อง <laughs> ตัวเปื้อนหมด <laughs> ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะพามาหาปลาหาอยู่หาอย่างเนาะค่ะเนาะ